สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นแรงค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกาสี่นาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท รับซื้ออยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาท สี่สิบสี่ สตางค์ และราคาทองเช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ เก้าร้อย บาทค่ะ ส่วนสปอตโกเช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ สปอตโกล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ ห้าศูนย์สี่ห้าจุดสี่ห้าห้า ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ ห้าศูนย์สามสองจุดห้าสี่ห้า เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์แปดห้า เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ ก็จะมีราคาทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง แล้วก็หนึ่งบาทค่ะ และราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองใบ แม่ทองสุก และออโรรากันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ